จิ้มกันให้หน้าพอง เต็มที่เลยแม่จ๋า นะหน้าอ๋อหน้าผ่องเออหนูติดพูดผิดพูดเพี้ยนน่ะ ติดให้หน้ามันผ่องสว่างไสว เออ ผ่องสีขาวได้อย่าผ่องสีแดงนะ สีแดงวุบวับวุบวับไม่เอา ฮะ ลากสวยลากไส้ อันนั้นคือกระสือ อย่าให้รู้ว่าเป็นนะ อะไรนะ สลามจากใจจะเอามาแล้วแต่จานนักดนตรีเอามาผิดเวอร์ชั่น โทษอาจารย์กบเลย หลงหลงลืมลืม อะไรนะแม่ ฮะ สาบานได้เลยอ่ะเชิญสิเชิญสาบาน อะไรนะเพลง เพลง สาบานได้เลยไม่สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อนโอ้แม่งามงอนอย่างงอนไปเลยหัวใจทั้งดวงฉันมอบให้เธอไปหมด ตั้งแต่วันแรกที่เราพบกัน สาบานต่อหน้าดวงดาวสาบานต่อหน้าดวงจันทร์ฉันไม่เคยรักใครมากกว่าเธอ อ่า ทันสมัยนะทันสมัยนะ ทันสมัยนะอุ๊ยควักตังค์แล้วควักตังค์